ยินดีต้อนรับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน โรงเรียนบ้านหนองไฮ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ขอเสนอการดำเนินงานตามโครงการ สถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในครั้งนี้ยังครอบคลุมถึงการดำเนินโครงการ สุขหาดีมีความสุข อีกด้วย โรงเรียนบ้านหนองไฮตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หก ตำบลโพทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นสถานศึกษาขนาดเล็กก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยความร่วมมือของประชาชนและเจ้าหน้าที่ภาครัฐในพื้นที่ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ห้าสิบสอง คน บุคลากร แปด คน ภายใต้การบริหารงานของ นายวิชัยทรหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไฮ โรงเรียนมีอาคารเรียนสองหลัง อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง ห้องสมุดหนึ่งหลัง ส้วมนักเรียนสองหลังรวมทั้งหมดเจ็ดห้อง และมีสนามกีฬาอเนกประสงค์เพื่อใช้จัดกิจกรรมกีฬาต่างๆ โรงเรียนให้บริการนักเรียนจากบ้านหนองไฮหมู่ที่หก ชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม โรงเรียนมีนโยบายด้านความปลอดภัย สุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจน จัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรและประกาศเผยแพร่ภายในสถานศึกษา เพื่อให้ครูบุคลากร นักเรียนและชุมชน ได้รับรู้ร่วมกัน โรงเรียนมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเป็นประจำทุกปี โดยดำเนินการในรูปแบบการปฏิบัติเสมือนจริง เพื่อให้นักเรียนครูและบุคลากรทุกคน มีความรู้ความเข้าใจและสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องในสถานการณ์ฉุกเฉิน เน้นการมีส่วนร่วมของหน่วยงานในพื้นที่เช่นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทีมกู้ภัยอาสาสมัครและชุมชน โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในรูปแบบบทเรียน และการอบรมเชิงปฏิบัติการ โรงเรียนดำเนินมาตรการป้องกันโรคติดต่อ ทั้งในช่วงปกติและช่วงที่มีการระบาด ผ่านเสียงตามสายสื่อสิ่งพิมพ์และกิจกรรมหน้าเสาธง พร้อมกันนี้ยังดำเนินโครงการ สุขหาดีมีความสุข โดยปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาดปลอดภัย และส่งเสริมสุขนิสัยที่ดีแก่เด็กนักเรียน มีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อความเป็นระเบียบและความสวยงาม อาคารเรียนได้รับการดูแลให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ไม่มีความชำรุดทรุดโทรม พื้นที่โดยรอบร่มรื่นสะอาดและจัดแต่งอย่างสวยงาม ไม้ดอกไม้ประดับได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และสร้างความสุขให้แก่ทุกคนในชุมชน โรงเรียนเปิดโอกาสให้ครู นักเรียน และชุมชน มีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็น ผ่านแบบฟอร์ม กล่องรับข้อเสนอแนะ และเวทีประชาคม โดยนำข้อเสนอไปใช้ปรับปรุงการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาโรงเรียนให้ปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมสุขภาวะที่ดีให้กับนักเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านหนองไฮขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติเข้ารับฟังการนำเสนอในครั้งนี้